ยี่ไปกันนู้น ใจแบบนี้นั่นนี่ก็มา เฮียนขึ้นนี่หนอเฮียนขึ้นนี่หนอ มันนอชิมออกกันแล้วลงเนอะ เอาเพื่อชิมออกกัน ได้ ใจอยู่ที่นั้น เอาไว้ดีๆเลย ไปก็ดีใส่มันปืนไหนมึง อืมได้ยะ ว่ายะ
ครับก็นิมนต์ท่านพุทธเจ้าเมื่อมาถึงแล้วก็เข้าไปทางในศาลาเด้อศาลาประเรียนประเทศนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยมาฟ้อนฟ้อนกันตัวเองนะครับจังฟ้อน เดี๋ยวนี้ทาง คณะสัตยาตาละหัววัดนะครับพร้อมกับท่านพระคุณเจ้าพระภิกษุสามเณร ที่ได้เราได้นิมนต์มาร่วมนะครับเข้าศาลา ครับ ก็พอจะพอดเป็นตัวเนาะ ฟ้อนนะครับเดี๋ยวนี้ก็สายใยชุมชนตำบลเวียงเหนือ ทางแม่บ้านบ้านตาบันไดร่วมครับ สายใยจังฟ้อนสายใยชุมชนตำบลเวียงเหนือนะครับก็นำคณะมาฟ้อน กินข้าวสลากพัดนะครับเราก็ได้ส่งเสริมประเพณีไปตัวเองนะครับ ครับลุงแก่รถฮอนด้ามีนก ติดนะครับลุงนกติด ถ้าท่านใดต้องหายนะครับรถเครื่องฮอนด้า มีลูกนก ติดก็มาติดต่อรับได้นะครับลุงแก่รถเครื่องนะครับฮอนด้า อ้าวแล้วไปหนึ่งบทเพลงนะครับก็ขอขอบคุณนะครับเดี๋ยวฟังไปสัก ฟอดไปสักสองกับกันหลายหมู่บ้านก็มาร่วมพร้อมกับแบบบ้านบ้านตาบันไดของเรา ก็ได้ไล่ฟ้อนนะครับก็ซ่อมมาหลายวันละ อันนี้ก็เป็นฟ้อนเล็บนะครับ